อัดเม็ดหน้าแว่น6 นิ้วนะครับ3ลูกกลิ้งนะครับผม ออกเร็วจวดเลยครับผมทันใจนะครับ
ต้องใช้มอเตอร์กี่แรงคะ
มอเตอร์ขั้นต่ำ3แรงครับผม ออกเร็วมากนะครับ
เป็นรุ่นใหม่นะคะ
รุ่นใหม่ของโรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับ
เป็นรุ่นใหม่ใช้ลูกกลิ้ง3ลูก
ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับผม 084-4715028 นะครับ
1 ชั่วโมงได้ประมาณ
หนึ่ง
ก็เมื่อกี้2 นาทีไง15 กิโลอ่ะ
รู้แต่ว่ามันเร็วมาก
ตักหา2 นาทีตรงค่ะ
15 กิโล
ลงแล้ว5 กิโลนะคะ ตัวนี้วัสดุ15 กิโล นี่ค่ะลูกกลิ้งคือลูกกลิ้ง3ลูกนะคะ3ตัว วัสดุ